เอาเรามาต่อกับเรื่องเล่าจากเมืองคลาสจากเกม Lies of P กันครับ ที่ว่าด้วยชุดข้อมูลจากเอกสารที่เราได้ระหว่างเดินทาง side story แล้วก็ข้อสังเกตต่างๆครับ episode ที่ สาม เราจบตรงที่การเอาชนะ King Flame Fuoco กับเอกสารที่บอกถึงสูตรการรักษาของดรคลาร์กชอที่เป็นสาเหตุให้คนในเมืองแปรสภาพเป็นซอมบี้ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเยือนก็คือ Moonlight Town เอกสารที่เจอบอกเล่าเกี่ยวกับ location นี้เอาไว้ว่า Moonlight Town คือสถานที่ที่อยู่ด้านล่างสุดของเมือง ที่ซึ่งนักแสวงบุญเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางของพวกเขา ตั้งแต่เซนต์ฟรานเจลิโกได้พบกับเทวทูตที่มีปีกข้างเดียว แล้วก็สร้างโบสถ์ขึ้นมา Moonlight Town ก็กลายเป็นสถานที่ที่นักแสวงบุญใช้เดินทางขึ้นไปยังโบสถ์โดยใช้รอกเลื่อน และเป็นที่สำหรับเตรียมตัวเดินทางไกล ชื่อเสียงของอันเดรอัสถึงจุดสูงสุดเมื่อท่านได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นบาทหลวง ณ เวลานั้นคลาสเป็นเมืองยากจนเล็กๆ แต่ว่าอันเดรอัสไม่สนใจเรื่องนั้น เขาอุทิศตนเองเพื่อดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ จนถึงขนาดที่ผู้คนต่างพูดกันว่าอันเดรอัสคือนักบุญฟรานเจลิโกที่กลับมาเกิดใหม่ Moonlight Town ก็ช่วยสนับสนุนคณะบาทหลวงของโบสถ์เป็นอย่างดี พวกเขาร่วมมือกัน ชาวบ้านก็เป็นกระบอกเสียงที่ช่วยเผยแพร่คำสอนของพระเจ้า การตัดสินใจเปิดรับคณะนักปรุงยาจากภายนอกและชุบชีวิตเมืองคลาสก็เกิดขึ้นที่ Moonlight Town หลังจากนั้นที่นี่ก็เป็นดั่งสถานที่ให้กำเนิดเมืองคลาสที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ ณ ตอนนี้เรามีรถรางเข้ามาทดแทนการใช้รอก หมู่บ้านห่างไกลก็เปลี่ยนเป็นเมืองแห่งอนาคต แต่ศีลธรรมความเชื่อของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง เช่นเทวทูตปีกเดียวที่ใช้ปีกของเขาโอบร่างที่เย็นเฉียบของนักบุญฟรานเจลิโก ผู้คนจะต้องช่วยเหลือกันและกัน สถานที่ที่อยู่ต่ำที่สุด เมืองแสงจันทร์คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าศีลธรรมคุณงามความดีเหล่านั้นยังคงอยู่ จากเอกสารฉบับนี้มันจึงอธิบายว่าทำไม Moonlight Town จึงแตกต่างจากคลาสนะครับ โดยเฉพาะเมืองที่ล้ำหน้าไม่เท่ากัน เหตุผลก็เพราะว่าเมืองแห่งนี้พยายามรักษารากเหง้าเดิมเอาไว้ อีกทั้งเรายังได้เห็นสิ่งปลูกสร้างที่สะท้อนถึงความศรัทธาที่มีต่อนักบุญฟรานเจลิโกอีกด้วย อย่างไรก็ตามชาวบ้านของที่นี่ก็ได้รับผลกระทบจากการกลายสภาพเป็นซอมบี้เช่นกัน นั่นทำให้ดินแดนนี้เป็นพื้นที่ลับแลที่มีแต่อันตราย เอกสารฉบับที่สองที่เจอจะอยู่ด้านหน้ารูปปั้นเทวทูตที่มีปีกข้างเดียวครับ เอกสารนี้มีชื่อว่าคำสวดอ้อนวอนของผู้หญิงคนหนึ่ง พระผู้เป็นเจ้า ฉันขอสวดอ้อนวอนจากใจ ได้โปรดไถ่ถอนความโกรธของท่านที่มีต่อเมืองคลาสเฉกเช่นที่ครั้งหนึ่ง ท่านเคยโอบอุ้มบาทหลวงฟรานเจลิโกด้วยปีกของท่าน ได้โปรดปกป้องพวกเรา ถ้าคำพิพากษานั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะความผิดพลาดของเรา อย่างน้อยก็ได้โปรดละเว้นลูกของฉันด้วย ทารกผู้นี้ยังไม่เคยทำผิด ได้โปรดรับชาลอตของฉันขึ้นสู่สวรรค์ และใครก็ตามที่มาเยือนที่นี่ ได้โปรดสวดขอพรให้เราด้วย และขอให้รู้ไว้ว่าดินแดนนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยหน้ารูปปั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถใช้ gesture ในท่าทางของการสวดได้ครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดประตูใหญ่เข้าสู่สะพานแห่งการไถ่บาป ภาพที่เราได้เห็นก็คือภาพการต่อสู้ระหว่าง puppet และเหล่ามนุษย์ที่กลายพันธุ์ ทีนี้ถ้าเราข้อเท็จจริงจากเนื้อเรื่องทั้งหมดกับเอกสารการรักษาของดรคลาร์กชอมาประกอบการวิเคราะห์ ทั้งเรื่องที่มนุษย์กินยาที่ผลิตขึ้นด้วยสูตรพิเศษของพวกอัลคิมิสต์จนทำให้พวกเขากลายเป็นซอมบี้ และการแปลรหัสคำพูดของโรมิโอ King of Puppet ที่บอกว่าก็ออกคำสั่งให้หุ่นเชิดออกไปต่อต้านกองทัพซอมบี้และก็มนุษย์กลายพันธุ์ เราก็จะได้คำตอบนะครับว่าทำไมหุ่นเชิดถึงสังหารมนุษย์ ถ้าเอาตามความเข้าใจของผมผมมองว่ามันก็มีแง่มุมให้เราคิดได้เหมือนกันนะครับว่าถ้าตัดเรื่องคำสั่งของเจปเพตโตออกไป บางทีหุ่นเชิดก็อาจจะยังไม่ได้แหกกฎบัญญัติสูงสุด เพราะว่าพวกเขาแค่ประเมินว่ามนุษย์ที่ได้รับยาเหล่านั้นกำลังกลายพันธุ์และจะไม่ได้อยู่ในสภาพมนุษย์อีกต่อไป แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่ได้กลายร่างก็ตาม หุ่นเชิดก็เลยมองว่าคนเหล่านี้ก็คืออันตรายต่อมนุษย์ปกติ และกฎข้อที่ สาม ก็บอกชัดเจนว่า Puppet จะต้องปกป้องมนุษย์และเมืองคลาสพวกเขาจึงเปิดฉากโจมตีนะครับจนนำไปสู่สถานการณ์ Puppet Frenzy ในที่สุดนั่นเอง ระหว่างที่สำรวจ Moonlight Town เราจะได้เจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเจียนจิโออดีต alchemist ที่แอบถอนตัวออกมาเพื่อหาวิธีรักษาโรคตกผลึกให้กับตัวเอง ในตอนที่เจอกันเขาจะให้หนังสือมาหนึ่งเล่ม เกี่ยวกับตำนานอัศวินที่อาจจะเชื่อมโยงไปยังยุคโบราณของดินแดนนี้ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าบทกวีแห่งกิยม กิยมเท่าที่ผมค้นดูจะเป็นการออกเสียงแบบฝรั่งเศสนะครับ และคำคำนี้น่าจะมีรากคำศัพท์มาจากคำว่าวิลเลียม บทกวีแห่งกิยมมีเนื้อหาบอกว่ากิยมคืออัศวินแห่งราชา เขาได้เจอพฤกษาส่องแสงบนภูเขาหิน ผลจากต้นไม้นี้มีลักษณะเหมือนเหรียญทองคำ และมันยังมีพรอันน่าอัศจรรย์ที่ช่วยรักษาอาการป่วยจากโรคต่างๆ คนที่เป็นโรคที่รักษาไม่หายก็เป็นปกติได้จากผลไม้อันนี้ หลังจากที่ค้นพบต้นไม้กิยมได้สร้างปราสาทขึ้นมาแล้วเรียกตนเองว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ แต่ท่านผู้พักแรมขอให้จำเอาไว้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมีค่าใช้จ่ายเสมอ ไม่ว่าปาฏิหาริย์นั้นจะยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม พฤกษาส่องแสงก็จะหมายถึงต้นไม้เหรียญทองคำที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ Hotel Krat นะครับ และข้อมูลจากบทกวียังช่วยสนับสนุนเวนินี่คราส Landmark Guide ฉบับที่ หนึ่ง ที่ผมเคยเล่าไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่าโรงแรมเคยเป็นปราสาทมาก่อน แต่เพราะเกิดเหตุเพลิงไหม้โครงสร้างที่เหลือจึงถูกเอามา renovate ใหม่โดยเลดี้แอนโทเนีย เอกสารฉบับต่อมาจะอยู่ในโบสถ์ครับ มันคือโน้ตเพลงเปื้อนของเหลวสีน้ำเงินกับข้อความที่เขียนทับลงไป ข้อความบอกว่าเทวทูตทำไมท่านจึงละทิ้งพวกเรา โบสถ์แห่งนี้ทำให้ฉันกลัว ฉันอยากกลับบ้าน ทุกๆคืนมันจะมีเสียง monster ส่งเสียงร้องดังมาจากชั้นใต้ดิน แม้ฉันจะร้องเพลง แต่ว่าเสียงนั่นก็ยังดังก้องอยู่ในหู มันคงดีถ้าท่านหัวหน้าบาทหลวงอยู่กับเรา แต่ท่านกำลังยุ่งกับการสวด เทวทูตได้โปรดฟังเสียงสวดขอพรจากเราด้วย ได้โปรดพาเรากลับบ้าน จากนั้นเมื่อสำรวจลึกลงไปนะครับ เราก็จะพบว่ามันมี monster อยู่ที่ชั้นด้านล่างโบสถ์จริงๆ และยิ่งลงลึกไปมากเท่าไหร่ ความดุร้ายและสภาพการกลายพันธุ์ของพวกมันก็จะยิ่งมากขึ้น ชั้นล่างของโบสถ์ยังเต็มไปด้วยข้อความที่เขียนด้วยเลือดนะครับ เช่นข้อความที่บอกเรื่องการตายของอาร์ชบิชอปบอกถึงการกลายเป็นสถานที่ต้องคำสาป แต่ทว่าข้อความที่น่าสนใจจริงๆ จะเป็นการพูดถึงแขนของพระเจ้าหรือว่า Arm of God ผู้เขียนบรรยายว่าอัลคิมิสต์พวกนั้นเรียกมันว่าแขนของพระเจ้า เจ้าพวกโอหัง แกกำลังเรียกความโกรธของพระเจ้ามาสู่ตัวแกเอง Arm of God คือไอเทมสุดท้ายที่เราได้มาหลังจากเอาชนะไซมอนนะครับ และมันยังเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับมอบชีวิตให้กับพินอคคิโอ ฉะนั้นการเจอข้อความนี้ที่โบสถ์ก็เท่ากับว่าอาร์ชบิชอปอันเดรียสและสาวกบางคนของที่นี่ก็น่าจะรู้เรื่องแผนการของไซมอนเช่นกันครับ เอ็น พี ซี ที่เราเจอในโบสถ์ก็คือเซซิล สาวกผู้ติดตามอันเดรียสแต่ขอให้เราตามหา Holy Mark ของอันเดรียสกลับมาให้เธอ ซึ่งเมื่อเราตามหาจนเจอนะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะมีคำบรรยายบอกว่า นี่คือตราศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากห้องทำงานของอาร์ชบิชอปมันคือสิ่งที่เซซิลอยากเห็นในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอ อาร์ชบิชอปคือบุคคลน่าเลื่อมใส พวกนั้นเรียกเขาว่านักบุญแห่งคราสว่ากันว่าพลังคุณงามความดีสามารถเปลี่ยนให้ฆาตกรยอมสำนึกผิดต่อพระเจ้า ภายในห้องทำงานของอันเดรียสยังมีบันทึกของเขาที่เขียนว่าเซซิลไม่สบายอีกแล้ว วันนี้พี่น้องอดัมเจอเธอกำลังยืนเหมือนคนตายที่ขอบหน้าผา พวกเขาพาเธอกลับมา ถ้ามันเป็นแค่การละเมอแล้วเดินหลงไปก็คงไม่เป็นไร แต่ฉันกำลังกังวลว่ามันอาจจะเป็นเพราะผลของการบังคับโดยสายเลือดเดิมของเธอหรือเปล่า ฉันรู้ว่าเธอมีศรัทธามากกว่าใคร แต่นี่มันเลวร้ายมาก พระเจ้าจะยินดีที่มีอาโทน บางทีฉันอาจจะไปขอให้เธอไถ่บาปด้วยการไปเยือนเกาะอัลคิมิส ฉันมีวัตถุบางอย่างของพวกมันในมือ ต้องขอบคุณเซซิลที่ช่วย ฉันจะไม่ปล่อยให้ไอ้พวกหัวขวดเหล่านั้นทำลายเมืองคราสอีกต่อไป สิ่งนี้จะชำระล้างเมือง บางทีมันคือความผิดพลาดที่ยอมรับพวกนั้นตั้งแต่จุดเริ่มต้น ภัยพิบัตินี้คือคำพิพากษาจากพระเจ้า พวกอัลคิมิสควรถูกขับไล่ออกไปจากที่นี่ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อน แต่ว่านี้จะต้องเป็นจุดจบสักที คราสคือเมืองที่ได้รับพรจากพระเจ้า และฉันอันเดรียสจะมากอบกู้ที่นี่เอง จากนั้นไดอารี่หน้าสุดท้ายก็จะเขียนสั้นๆเอาไว้แค่ว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วย เอกสารฉบับนี้มีข้อสังเกต สาม จุดนะครับ เรื่องแรกก็คือเซซิลมีอาการละเมอด้วยผลกระทบบางอย่างในสายเลือดของเธอนะครับ ประกอบกับจดหมายฉบับสุดท้ายก่อนจากไปของเธอก็บ่งบอกว่าเธอเคยเป็นฆาตกรมาก่อน จุดที่สองก็คืออาโทนที่ถูกพูดถึงก็คือ stalker ที่คุมคนเข้าออกโบสถ์และตำแหน่งรถรางนั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือวัตถุที่ถูกพูดถึงเขาจะใช้คำว่า relic ซึ่งผมคาดว่ามันอาจจะเป็น Arm of God ที่ Archbishop ส่งซีซิลไปแย่งชิงกลับมาจากพวกอัลคิมิสต์และเขาตัดสินใจใช้มันกับตนเองจนกลายสภาพเป็นบอสของวิหารแห่งนี้ไปในที่สุด ในตอนที่อันเดรียสแปลงร่างเป็นเฟสที่สองจะสังเกตว่าแขนข้างหนึ่งของเขาจะคล้ายกับปีกครับ จากนั้นเขาจะพูดกับเราว่าเขาคือ One Wing Angel มีเพียงเขาที่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพระเจ้า จงมาหาข้าคนบาปทั้งหลาย และข้าจะใช้ปีกโอบอุ้มพวกเจ้าเอง ฉะนั้นเล่ามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นการพูดถึงพระเจ้าและเทวทูต ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกัน ตัวตนเดียวกันร่ายยาวมาตั้งแต่ฟรานเจลิโกที่เป็นนักบุญคนแรกที่สร้างโบสถ์ขึ้นมา ฝังความเชื่อมาจนถึงอันเดรียสแล้วก็ลุกลามไปถึงไซมอน กระทั่งเมื่อเราสังหารอันเดรียสลงได้แอโกจากบอสที่เราสังหารทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็จะไปรวมกันที่หอคอยบนเกาะอัลคิมิส เพิ่มเติมก็คือในตอนที่จบชีวิตลง เราจะได้ยินเสียงของอันเดรียสที่บอกว่าเขาอยากกลับไปที่ The Old Krat และเป็นเขาคนเดิมที่ยังไม่ถูกความโลภครอบงำ
I want to go back to the old Krat.
The old me. Before the greed overtook me.
Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีให้เลือกซื้อได้ตั้งแต่อุปกรณ์พื้นฐานไปจนถึง พี ซี ระดับ High-End สามารถแวะเข้าไปได้ที่ Advice สาขาใกล้บ้าน หรือว่าจะสั่งจาก advice dot co dot th ก็ได้นะครับ Advice ยังมีโปรโมชั่นและส่วนลดมากมายตลอดทั้งปีกับของดีราคาคุ้มค่า อีกทั้งคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ก็สามารถใช้โค้ด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันเพื่อเป็นส่วนลดพิเศษได้ด้วย นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Ergo ของเขาจะชื่อว่า Twisted Angel ที่บรรยายว่า แม้เป็นนักบุญที่มีศรัทธาแก่กล้าก็ถูกกัดกร่อนลงได้ด้วยทองคำ อันเดรอัสไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะกลายเป็นอะไรเมื่อถูกแปดเปื้อน เขาจึงหลบหนีไปสู่ภาพลวงตาว่าตนเองถูกเลือกโดยเทวทูต จากนั้นเมื่อเราเอา Holy Mark ไปให้เซซิลแล้ววนกลับมาเจอเธออีกครั้ง เซซิลจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ แต่ทิ้งจดหมายเอาไว้ ข้อความบอกว่า มันคือจดหมายสารภาพของเซซิล ขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณ ฉันคือคนบาปที่เคยสังหารผู้บริสุทธิ์เมื่อในอดีต ฉันไม่สามารถกดสัตว์ร้ายที่อยู่ในตัวฉันได้ อาร์ชบิชอปเป็นคนเดียวที่ช่วยชีวิตฉันไว้ แน่นอนว่าท่านก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เคยทำผิดพลาด แม้แต่นักบุญก็เคยถูกครอบงำด้วยความมั่งคั่งและอำนาจ แต่ว่าอย่างน้อยฉันก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ และมันคือพรอันยิ่งใหญ่ ซึ่งฉันก็เชื่อว่าเขาก็คือนักบุญคนหนึ่ง ตอนนี้คุณได้เปิดเส้นทางที่สอง ขอบคุณมากที่ยอมให้ฉันได้ใช้ชีวิตเฉกเช่นมนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด ขอให้โชคดี ลงชื่อเซซิล ไอเทมสองชิ้นที่ใช้ Twisted Angel Ergo แรกก็จะประกอบด้วยชิ้นแรกที่มีชื่อว่า Trident of the Covenant ตรีศูลที่ถูกเก็บไว้ใน Relic of Trismegistus อาวุธนี้ถูกคาดการณ์กันว่ามันเคยเป็นอาวุธของยอดนักรบผู้รับใช้กษัตริย์โบราณ นักรบแห่งท้องทะเลสาบานว่าจะปกป้องประชาชนจาก Cursed Relic หรือว่าวัตถุต้องคำสาป เขารักษาคำสาบานจนผิวหนังของเขาป่นปี้จนกลายเป็นสีเขียว ไอเทมชิ้นที่สอง Nameless One Amulet คำบรรยายบอกว่ามันมีช่วงเวลาที่แม้แต่หุ่นเชิดก็เคยได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นฮีโร่แห่งเมืองคลาส เครื่องรางอันนี้คือร่องรอยของหุ่นเชิดมนุษย์เพลิงที่เคยถูกขนานนามให้เป็นฮีโร่ ฉะนั้นโดยสรุปเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้มาก็เหมือนกำลังจะบอกกับเรานะครับว่าในอดีตของเมืองคลาสนั้นมีเรื่องราวที่รอการเปิดเผย Relic ที่ว่าจะหมายถึง Arm of God หรือไม่ ตำนานเกี่ยวกับกษัตริย์โบราณและอัศวินแห่งท้องทะเลจะเชื่อมโยงกับการล่มสลายของเมืองคลาสในคราวนี้หรือเปล่า ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเราต้องเล่นกันต่อใน ดี แอล ซี ของเกมนี้ หรืออาจจะเป็นเกมภาคต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ